คนของสังคม เกิดมาเป็นคน ทุกคนต้องดิ้นรน แม้โลกจะสับสน ต้องทนสู้ชีวิต ปัญหาต้องฝ่าฟัน ยึดมั่นความถูกผิด ทุกมาไม่ยึดติด เพราะมันคือชีวิตคน คนของสังคม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนของสังคม แน่นอนครับอยู่กับผมทนายกิติศักดิ์สงวนวงศ์และวันนี้มีผู้ร่วมรายการนะครับ
ต้องบอก
ก็คือทนายกฤษณะ และก็ทนายไพโรจน์เพิ่มพิพัฒน์ขอต้อนรับแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับพี่กฤษณะ
<laughs> ยังอยู่ด้วยกันทุกอาทิตย์นะฮะ
ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่มีเนื้อหาสาระ
ครับผม วันนี้วันนี้ถือว่าเป็นน้องใหม่ไหมครับเนี่ย
นะครับ อ่าวันนี้วันนี้ก็
วันนี้
มีผู้ร่วมรายการอีกหนึ่งท่านก็คือท่านไพโรจน์นะครับ
ครับ ครับ
<laughs> ครับ
ซึ่งวันนี้มาพูดคุย
ก็คือครับก็คือวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญแล้วกัน
ในรายการ ครับได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นทนายความอีกท่านหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับตอนตอนตอนนี้ประจำอยู่ที่จังหวัดไหนนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่โซนกรุงเทพและปริมณฑลครับครับผม
กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับมาให้ความรู้ทางด้านกฎหมายกับพี่น้องประชาชนหรือผู้รับชมทางบ้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องการกู้ยืมเงินกันผมเข้าใจว่าการกู้ยืมเงินกันเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วก็มีความสำคัญเพราะว่าการเงินการใช้ชีวิตเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยในสภาวะเศรษฐกิจในทุกวันนี้ก็ยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นการไปกู้ยืมเงินกันปกติแล้วก็จะมีหลักฐานการกู้ยืมเงินนะครับโดยกฎหมายเราจะมีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามมาตรา หกห้าสาม นะครับการกู้ยืมเงินกันกว่า สองพัน บาทจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับลงลายมือชื่อฝ่ายผู้ที่ต้องรับผิดไม่ฉะนั้นเนี่ยจะฟ้องร้องบังคับไม่ได้นะครับแต่คราวนี้มีกรณีที่กฎหมายเนี่ยได้มีการบัญญัติขึ้นมาใหม่เกี่ยวกับเรื่องของลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับวันนี้ก็อยากจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินกันในระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับโดยมีข้อกฎหมายที่น่าสนใจเดี๋ยวขอเรียนเชิญสอบถามทางพี่กฤษณะ
ครับ
นะครับว่าการกู้ยืมเงินกันเนี่ยในสมัยนี้เรามีโทรศัพท์กันทุกคนใช่ไหมครับพี่
ครับ สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ผมเคยเจอเขียนใส่ทิชชู่
ครับ
แล้วก็มีลายเซ็นของผู้กู้
ครับ
ฟ้องกันได้
อืม
อ๋อครับผม
นะครับตอนดีที่มันไม่เปียกน้ำ
ครับ
นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมันมันเปลี่ยนไป
ครับ
มัน global นะแต่ว่าระบบกฎหมายบ้านเราผมยังเน้นย้ำตลอดว่ามันยังอยู่ใน
ครับ
ในแค่เฉพาะในประเทศไทย
ครับ
มันยังไม่ global
ครับ
ซึ่งกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของเราถ้าเราจะดูดีๆเนี่ย เราไปลอกคัดลอกจากญี่ปุ่นมาเยอะเหมือนกันกับฝรั่งเศส
ครับ ครับ
นะฮะถ้าถ้าไปดูดีๆก็จะมีเรื่องราว ที่มันตรงกันกับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม ครับครับผมครับ
นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีมีมีผลมากในเรื่องของการแชทหากันพูดคุยกัน
ครับ
นะครับแม้กระทั่งการยืมเงินกันตอนนี้มันเป็นแพลตฟอร์มแล้วด้วย
ครับ ครับ
นะครับมีมีเป็นแพลตฟอร์มมาอย่างดีแล้วก็มีการโฆษณาทาง
อ๋อครับ
Facebook ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆซึ่ง
ครับ
ไม่มีสัญญากู้ยืมเงินเป็นหนังสือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เรากล่าวมา
ครับ ครับ ครับ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับ
การกู้ยืมเงินก็ตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป
ครับ
จะต้องมี สัญญา
ครับ
ถึงจะฟ้องร้องกันได้
ครับ
นะครับอันนั้นอันนั้นในเรื่องของ paper กันแล้วกัน
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้มาในส่วนของ สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับตอนนี้ถามถามกันเลยว่าฟ้องได้หรือไม่
ครับนั่นสิครับท่านผู้ชมทางบ้านก็อยากรู้เอ๊ะเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่มีสัญญาเนี่ยไปกู้ยืมเงินกันมา
อ่า ครับ
สามพัน บาทแต่ว่า
อืม
พูดกันปากเปล่า
ครับ
อืม
นะครับตกลงกันนะฉัน
อ่า
กู้มา สามพัน นะเดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะฉันเอามาคืน
ครับ ครับอืม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะฟ้องร้องกันได้ไหมต้องมีอะไรที่มันบ่งบอก
อืม
อืม
นะครับว่ามันมีการกู้ยืมเงินกันครับพี่
ครับ
แล้วแล้วสมัยนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
เอ่อมีการกู้ยืมเงินผ่านแอปที่โฆษณาในในแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี้ย
ครับ
ถ้าถามว่า เวลาเรากู้อะไรต่างๆเนี่ยมีการลงลายมือชื่อไหมอ่าในแอปต่างๆที่เป็นการให้กู้ยืมเงินน่ะณปัจจุบันที่มีแอปแต่ละแอปที่มีปล่อยคลิปวิดีโอหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ที่โฆษณาในในตัว Facebook อะไรต่างๆถ้าถามว่า เราต้องมีการลงลายชื่อไหมในการฟ้องร้อง
อ่ะก็มีหลายลักษณะใช่ไหมครับ
อ่า ครับผมครับ
ครับ
อ่าอันนี้คุณไพโรจน์เขาก็ให้คำแนะนำ
ครับผม
นะครับว่าวิธีการสังเกตวิธีการอ่าจะไปกู้ยืมเงินกันในระบบอิเล็กทรอนิกส์ในเว็บไซต์
อืม อืม ครับ
อืม
ในมือถือ
เว็บไซต์ตอนนี้ตอนนี้ก็มีเว็บไซต์อะไรต่างๆที่มีโฆษณาชวนเชื่อในการกู้ยืมเงิน
นะครับ อ๋ออันนี้แ
อ่า
ครับ
ล้วมันจะไปในเรื่องของมิจฉาชีพได้ไหมเนี่ย
เออมันก็ต้องดูหลักเกณฑ์ในส่วนของว่า
ครับ
แอปหรือว่าที่มีการปล่อยให้กู้อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ได้มีการผ่านหรือว่ามีสถาอ่าสถาบันการเงินนะครับมีการควบคุมไหมอ่ามีการปล่อยเช่นอัตราดอกเบี้ยนะครับอะไรต่างๆเนี้ยเงื่อนไข
อืมครับ ครับ ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งเราก็ต้องมาดูว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนของ คุ้มครองผู้บริโภคไหม
ครับ
หลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยหรือสัญญาอะไรต่างๆอ่ะมันต้องมีการควบคุม
ครับ
เช่นลักษณะเช่นของสถาบันการเงินอะไรต่างๆเนี่ยเวลากู้ยืมเงินอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีการควบควบคุมก็คือ กำหนดของแบงก์ชาติ
ครับ
ในการปล่อยกู้อะไรต่างๆอัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าถามว่า แอปอะไรต่างๆเนี่ยที่มีการโฆษณาชวนเชื่ออะไรต่างๆเนี่ย หลักเกณฑ์เนี้ยมันผ่านผ่านกระบวนการของมีการควบคุมของสถาสถาบันการเงินหรือแบงก์ชาติไหม
ครับ
อันนี้อันอันเนี้ยอันเนี้ยประเด็นประเด็นที่
โอ้ตรงนี้น่าสนใจเนาะพี่
ครับผม
น่าสนใจมากกว่า
ครับทนายกิตนะตรง
ครับ
ที่
นี้มันมีวิธีการที่จะตรวจสอบยังไงครับพี่วิธีการ
คือปกติแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีเว็บไซต์ที่ให้กู้เงินหรือว่า
อืมครับ
ตาม Facebook นะครับเขาก็จะให้กรอกข้อมูล
ครับ อืม
และอนุมัติง่ายมาก
ครับ
ครับ
นะครับแต่พอบอกว่าอนุมัติให้ท่านแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ให้ติดต่อกลับมา
อืมครับ
ก็จะถามว่ามีที่ดินมีทะเบียนรถไหมอะไร
อืม
อ่
ครับ
อย่างเงี้ยเอามาค้ำประกัน
า ครับ
นะครับหรือ
อืม
มีอีกทางเลือกนึงถ้าเกิดว่าไม่มี
ครับ
ให้โอนมา สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่คุณกู้ได้
อ่า ครับ
อ๋อมีลักษณะอย่างนั้น
ครับแต่
อ่าแล้วเราก็
ด้วยนะ
แต่
ครับ
จะโอนคืนไปให้พร้อมกับ
ครับ
ครับ
เงินที่โอนมาเพิ่ม
อืม แต่แต่ถ้าโดยหลักทั่วไปแล้วเนี่ยค่าธรรมเนียมในการกู้
ครับ
ครับ
ยืมเงินเลยของสถาบันการเงินอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะไม่มีนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยเวลาเวลาลูกค้าจะไปกู้สถาบันการเงินการเงินนะครับต่างๆเนี่ย
ครับครับ อ่า ครับ
สถาบันการเงินเขาจะไม่มีนะบอกว่าเออคุณต้องมีการจ่ายก่อนนะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
จะไม่มี ครับ อืม
ในส่วนของสัญญาไม่มีนะครับ
แต่นี้มันเป็นการหลอกล่อหลอกล่อต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเห็นหลายท่าน
อ่าครับ อืม
เข้าไป กรอกข้อมูลแล้วก็มีลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
อืม
ครับครับใช่
ครับ
นะครับตรง
ใช่ใช่
อืม
นี้เนี่ยต้องระมัดระวังให้มากเลย
ครับ
ครับ
นะครับซึ่ง มาตรา เจ็ดแปดเก้า ของพรบว่าด้วยธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เขาบอกว่าข้อความในแชทยืมเงินเป็นลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์บังคับได้ตามมาตรา เจ็ดแปดเก้า
อืม
พรบว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับจึงถือได้ว่าแชทระหว่างผู้ให้ยืมเงินกับผู้ยืมเงินนั้นถือเป็นหลักฐานเป็นหนังสือที่ผู้ยืมได้ลงลายมือชื่อเป็นสำคัญแล้วตามมาตรา หกร้อยห้าสิบสาม วรรคแรกแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับนี่คือ
ครับ
สิ่งที่คุณทำลงไปแล้วคุณก็จะ มีผลในทางกฎหมายทันที
ครับอันนี้เดี๋ยวอันนี้ผมก็ขออนุญาตทาง
นะครับ
ทนายกฤษณะนิดหนึ่งตอนนี้
ครับ
เนื่องจากว่ามี ข้อความนะครับมีข้อมูลเราได้ข้อมูลมาจากต้องต้องให้เครดิตนะครับให้เครดิตก็คือทาง
ฮะ อ่าครับ
Bangkok Law นะครับที่ให้ข้อมูลได้มีการเผยแพร่
ครับผม อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
บทความแล้วก็ภาพเกี่ยวกับเรื่องของคำพิพากษาฎีกานะครับก็ต้องให้เครดิตกับ
ฮะ
Bangkok Law ด้วยนะครับ
ครับผม
อันนี้ Bangkok Law เนี่ยวิธีการแชทยืมเงินเนี่ยกรณีที่ไม่มีสัญญากู้ยืมเงินเป็นหลักฐานเนี่ยเขาตั้งประเด็นไว้ว่าฟ้องร้องได้หรือไม่อันนี้น่าสนใจที่เราหยิบมาพิจารณา
ครับผมฮะ ครับผม
นะครับคราวนี้มันมีเกี่ยวกับเรื่องคำพิพากษาฎีกาอะไรมั้งครับพี่กฤษณะครับ
ครับ ก็จะมีฎีกาที่ แปดศูนย์แปดเก้าทับสองห้า สองห้าห้าหก นะครับเราบอกว่าบัตรกดเงินสด Quick Cash นะครับไปถอนเงินแล้วก็ส่งรหัสส่วนตัวเสมือนลงลายมือชื่อตนเองแล้วนะครับทำรายการ ทำทำรายการ ในส่วนของการถอน เป็นไปตามที่จำเลยประสงค์และก็กดยืนยันนะครับทำรายการพร้อมกับรับเงินสดและสลิปการกระทำดังกล่าวจึงถือเป็นหลักฐานการยืมเงินจากโจทก์นะครับอันนี้เป็นฎีกาที่
ครับ
แปดศูนย์แปดเก้าทับสองห้าห้าหก นะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่มีการเผยแพร่
ครับใช่ครับ
ของ Bangkok Law นะครับที่ให้ข้อมูลไว้นะครับ
ทีนี้ก็ยังมีอีกฎีกาหนึ่ง
ครับผมเป็นไงครับ
นะครับขออนุญาตใส่แว่นสักนิดหนึ่ง
ครับผม
มองไม่ชัดฎีกาที่ หกเจ็ดห้าเจ็ดทับสองห้าหกศูนย์ บอกว่าข้อความปลดหนี้ที่โจทก์ส่งถึงจำเลยทาง Facebook แม้จะไม่มีการลงลายมือชื่อโจทก์ก็ตามแต่การส่งข้อมูลดังกล่าวเป็นการส่งข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์จึงต้องนำพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาใช้บังคับนะครับในกรณีที่กฎหมายกำหนดให้การใดต้องทำเป็นหนังสือมีหลักฐานเป็นหนังสือหรือมีเอกสารมาแสดงถ้าได้มีการจัดทำข้อความขึ้นเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเข้าถึงและก็นำกลับมาใช้ได้โดยความหมายไม่เปลี่ยนแปลงให้ถือว่าข้อความนั้นได้ทำเป็นหนังสือมีหลักฐานเป็นหนังสือหรือมีเอกสารมาแสดงแล้วการส่งข้อความของโจทก์ทาง Facebook จะปรากฏชื่อผู้ส่งด้วยนะครับและก็โจทก์ก็ยอมรับว่าได้ส่ง ข้อความดังกล่าวทาง Facebook ถึงจำเลยจริงข้อความการสนทนา ดังกล่าวจึงรับฟังได้ว่าเป็นการแสดงเจตนาปลดหนี้ให้แก่จำเลยโดยมีหลักฐานเป็นหนังสือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสี่ศูนย์ แล้วหนี้ตามสัญญากู้ยืมย่อมระงับนี่คือฎีกาที่ หกเจ็ดห้าเจ็ดทับสองห้าหกศูนย์ นะครับ
ครับ ก็เป็นฎีกาค่อนข้างใหม่นะครับไม่ไม่ไม่นานมากนะครับ
ฮะใช่ครับ
ก็ใช้ประมาณสักสี่ถึงห้าปี
แสดงว่า แสดงว่าการยืมเงินเราพิมพ์ไป
ครับ
กฤษณะขอยืมตังค์สักหมื่นหนึ่ง
อ่
อืมครั
หน่อย
า
บ
นะครับแล้วก็ลงชื่อกฤษณะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าโอเคตกลงเดี๋ยวโอนให้อย่างเงี้ยก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ
ครับ สมบูรณ์แล้วก็สามารถฟ้องร้องได้ใช่ไหมครับพี่
อ่าเป็นเป็นพรบทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ครับ
ถ้า
นะธุรกรรมทาง
อ๋อ
อ่า
อิเล็กทรอนิกส์ไหมฮะอย่างเงี้ย
ทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับแล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่ ยบุคคลอื่นเนี่ยยืมเราไปเงี้ย
ครับ
ถ้าเราจะเอาหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ยังไงครับ
ก็
พอ
แล้วต้องต้องวิธี
คงต้องปริ้น
พอพอได้ไหมครับ
วิธีการเก็บหลักฐานยังไงพี่
ออกมา
ใช่ยังไง
ก็
ใช่ไหม
ครับ
คือแคปหน้าจอ
ครับ
อ่า
แคปหน้าจอแล้วก็อาจจะต้องนำไปให้
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าปอทเนี่ยตรวจสอบว่าเป็น ไลน์หรือว่า Facebook ของเราจริงไหม
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าจริงมันก็สามารถนำมาเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้นะ
อืม
ครับ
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 ประกอบกับต้องมีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินเรื่อง statement
อืม
อ่า
เรื่องรายการเดินบัญชี
สลิป
ก็
อย่างนี้ด้วย
อ่า
ก็จะมีสลิปที่เราโอน
ไหมครับพี่
อ่า
อ๋อมีสลิป
เราอาจจะต้อง
ก็
ด้วย
ครับ
ก็
นะครับ
อาจจะต้องไปคัดมาเผื่ออีก
คือ ครับก็คือปัจจุบันนี้เวลาเราทำธุรกรรมการเงินเนี่ย
ครับ
ในโทรศัพท์มือถืออะ
ฮะ
ของเราทุกคนนะครับจะมีมี
ครับ
payslip อันเนี้ย
อ๋อใช่ใช่
ก็เป็นหลักฐานได้ในส่วนหนึ่งว่ามีการโอนเงินแล้ว
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ๋อในส่วนนี้ก็น่าสำคัญน่าสำคัญนะนะ
อืม
อ่าใช่ใช่
ครับต้องเก็บหลักฐานไว้
เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้เก็บหลักฐานไว้เนี่ย
อืม
ครับ
ต้องไปติดต่อทางสถาบันการเงินเพื่อคัดรายการขอ
อืม ครับขอสลิป
ทีนี้เห็นเห็นมีการคัดขอ
สลิปออกมา
statement ทางทางอิเล็กทรอนิกส์มันจะส่งเข้าทางอีเมลได้
ได้ครับ อ่า
อ๋อเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานใน
ได้ครับ คือ
ครับ
ชั้นศาล
คือปัจจุบันเนี่ยสถาบันการเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีแอปของ
ครับ
ของธนาคารครับ
อ่าการขอ
เราสามารถที่จะเข้าไปเนี่ยขอพวก statement
อืม
ขอหลักฐานอะไรต่างๆได้นะครับแล้วสมัยนี้ก็มันจะไม่เป็น
ครับครับ
paper และกระดาษไม่มีแล้วจะเป็นของเป็นเป็นลักษณะของ
ครับ
พี ดี เอฟ
อ๋อ พี ดี เอฟมาเลย
อ่าเวลาส่งให้เราครับผม
ครับ
ก็เป็น ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถดาวน์โหลดได้
อ่าในสื่ออิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วครับ ใช่ ครับ
ครับ
นะครับแล้วมันมีอายุเรื่องการดาวน์โหลดเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ถ้าเป็นอีเมลนี้จะยังไม่มี
อ๋อครับ
ก็คืออยู่ตลอดเลย
อืม ครับ
ครับ
ถ้าอีเมลยังอยู่นะฮะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้
แล้ว
สามารถฝากข่าวได้แบบผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบข่าวเท่าไหร่เหมือนกัน
อืมครับ
ครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันมันเป็นลักษณะของ
เหมือนกับฝากลอยๆไว้
พี ดี เอฟ เนี่ยเราสามารถเก็บได้เลยแล้วอย่างหนึ่งอะลักษณะของข้อมูลตรงส่วนเนี้ยเราสามารถใช้ได้เลย
ครับ อืม
โดยไม่ต้องให้สอ่าสถาบันการเงินอะไรรับรองเพราะว่ามันเป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว
อ๋อครับผม อ๋ออิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ
ครับ
ก็ถือว่ารับรองถูกต้อง
เป็นสำเนาก็ก็มี
ครับ
ทุกอย่าง
กฎหมายรองรับแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
สามารถนำไปใช้อ้างอิงได้
อ่าใช้อ้างอิง
อืม
นะครับ
ได้ครับ
ไปใช้ในชั้นศาลได้เลย
อ๋อตรงนี้ก็ดีนะ
เพราะว่าเพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราจะไปติดต่อสถาบันการเงินอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ขอ statement ขออะไรต่างๆเนี่ย
ครับอืม
ด้วยการที่เราเดินทางเนี้ยมันมีค่าใช้จ่ายมีอะไรต่างๆแล้วก็ที่จอดรถอะไรต่างๆอ่ะ
ค่าใช้จ่าย อืม
ปัจจุบันสถาบันการเงินก็มีการเปลี่ยนแปลงว่า
ครับอืม
ถ้าเกิดลูกค้าต้องการเนี้ย
ครับ
ของ statement อะไรเงี้ยก็สามารถคัดรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ได้
อ๋อ
มัน
อืม
ครับผม
เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ กับลูกค้าในการติดต่อครับผม
ครับ ครับแล้วมีผมมีคำถามเรื่องหนึ่งครับเอ่อให้ทนายไพโรจน์นะครับ ไอ้การฟ้องร้องเนี่ยเมื่อกี้ไปถึงเรื่องของการฟ้องร้องได้แล้วนะครับมีการแชทยืมเงินใน
อืม ครับ อืม
ไลน์ใน
อืม
Facebook ใน Messenger เนี่ยอ่ะถือว่ามีการฟ้องร้องได้มีหลักฐาน
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วถ้าจะไปดำเนินการฟ้องร้องเนี่ยนะครับ
อืม
จะต้องไปฟ้องร้องที่ไหนอ่ะ
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าบางทีท่านผู้ชมเนี่ยบอกว่าอ้าวมีการยืมเงินเนี่ยจะถือว่า บ้านฉันเนี่ยเป็นสถานที่ที่จะฟ้องร้องได้ไหมหรือว่าต้องไปฟ้องนู่นสมมุติว่าคนกู้อยู่เชียงใหม่ต้องไปฟ้อง
อืม อืม ครับ อืม
อืม
ที่เชียงใหม่ไหม
อืมครับ
อย่างเงี้ยนะครับมีเป็นปัญหาอันนี้เรียนสอบถามท่านไพโรจน์หน่อย
อ่า ครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นสถาบันการเงินนะครับ ฟ้องลูกค้าเนี่ยในส่วนของบัตรเครดิตหรือสินเชื่ออะไรต่างๆ พวกเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของคดีผู้บริโภคนะครับ
ครับ
คดีผู้บริโภคเนี่ยโดยหลักพื้นฐานโดยทั่วไปแล้วเนี่ยกฎหมายก็กำหนดว่าเวลาฟ้องเนี่ยต้องฟ้องตามภูภูมิลำเนา
ครับ
อ่า
ของใคร
ของเอ่อของลูกค้า
ของลูกค้าหรือจำเลยนะครับที่เราจะฟ้องอ๋อครับผม
อ่า ของลูกค้าหรือจำเลยครับ ครับ เพราะว่ามันเป็นการที่อำนวยความสะดวกหมายถึงว่าลักษณะของคดีอย่างเงี้ยสมมุติว่าสถาบันการเงินฟ้องเงี้ยไม่ได้ฟ้องตามภูมิลำเนาอะไรต่างๆเนี่ยคนที่เป็นจำเลยนะครับอยู่
ครับ
ไม่ได้อยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยปัจจุบันนี้ก็คือมีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดกันทั้งส่วนใหญ่
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไปพักอาศัยอยู่กรุงเทพปริมณฑลอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เวลาฟ้องอะไรต่างๆเนี่ย กฎหมายก็จะให้ถือในส่วนของว่าเป็นภูมิลำเนาของจำเลย
จำเลยเนาะเอาถ้าอย่างนี้ผมถามหน่อยถ้าเกิดว่าจำเลยอยู่เชียงใหม่อย่างนี้เราก็ต้องไปฟ้องที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
อ่า อันนี้เป็นเป็นคดีผู้บริโภคครับ ครับ
เชียงใหม่
อ่าใช่ครับ
ถ้าอยู่โคราช
ครับ
นะครับนครราชสีมาก็ต้องไปฟ้องที่
ใช่ อ่า
นครราชสีมา
ครับ
ต้องฟ้องตามภูมิลำเนาของจำเลยใช่ไหมครับ
ก็ ครับใช่ใช่อันนี้อันนี้ในส่วนของคดีผู้บริโภคนะครับ
สมัย
ครับ
สสถาบันการเงินในการฟ้อง
อ่าสถาบันก็คือผู้ที่แสดงว่า
อ่า
ผู้ที่ปล่อยเงินกู้ประกอบธุรกิจ
อ่า
นะเป็นอาจินใช่ไหมครับได้รับดอกเบี้ยในการปล่อยเงินกู้
ค่ะอ่าครับผม อ่าใช่ใช่อันเนี้ย
แล้วถ้าเกิดว่าเป็น สมมุติว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเป็นชาวบ้านเนี่ยปล่อยกันเองแบบรายสองราย
อืม ครับ ครับ คือส
ไม่ได้ประกอบธุรกิจล่ะ
อ่า ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นชาวบ้านเนี่ยกู้ยืมเงินกันนะครับอ่าอันเนี้ยเขาจะดูที่มูลคดีเกิด
ครับ ครับ ครับมูลคดีเกิด
อ่า ก็คือสัญญาเนี่ยลงนามที่ไหน นะครับ ก็คือต่างคนต่างกู้ยืมกันเนี่ยมีการลงสัญญากันที่ไหนตำบลอำเภอจังหวัดอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่ามูลคดีเกิด
ครับ
เวลาลูกหนี้ ถูกฟ้องเนี่ยก็ต้องถูกฟ้องที่ที่ตัวที่ทำสัญญานะครับหรือว่ารักษาเรียกก็คือเป็นมูลคดี
ครับ
อ่ามูลคดีเกิดที่ไหนก็คือฟ้องที่นั่น
อ๋อ ครับ
มันจะแตกต่างกับกับตัวของสถาบันการเงินแค่นั้นเอง
มัน มันมันจะมีอยู่ปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งคือ
ครับว่าไงครับ
สถาบันการเงินเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่ผมเห็นนะ
ครับ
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 คือเวลาเซ็นบัตรเครดิตเนี่ยเขาจะส่งเข้าศูนย์กลางสมมติว่าจังหวัดหนองคาย
อืม อ่า ครับ
ครับ
เราไปเซ็นสาขาหนองคาย
ครับ
แล้วก็เขาก็จะส่ง
อ่า
การขอเนี่ยเข้ามาส่วนกลางคือ
อ่า
อ๋อส่วน
กรุงเทพ
คือ
กลางที่กรุงเทพ
ก็เลยก็เลยมีข้อสงสัยว่าเขาจะฟ้องที่หนองคายหรือว่าที่กรุงเทพอย่างเงี้ย
ครับ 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 คืองี้ครับคือไอ้ตัวที่ลูกค้าเนี่ยสมมุติว่าอยู่แต่ละจังหวัดจังหวัดเนี่ย
ครับ
สมัครสินเชื่อของสถาบันการเงินอะไรต่างๆอายกตัวอย่างเช่นบัตรเครดิตเลยกันสมัครแอปเนี่ยเวลาลงรายชื่อในแอปเขาเรียกว่าแอปก็คือรายละเอียดของ
อืมครับ ฮะ
ของตัว ตัวใบสินเชื่อก็คือสมัครนะครับมูดเซ็นที่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
สุดท้ายเลยเนี่ยทางสาขาอะไรต่างๆหรือว่ามีตามห้างใช่ไหมเคยไปเดินตามห้างตามบูธอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อเคยเคยครับ
มันจะมีพวก เอ่อเซลล์ขายบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ย
เซลล์ อ่าครับ
ครับ
ตามห้างตามอะไรเงี้ยถ้าถามว่าเราเซ็นที่ไหนเราก็เซ็นที่นั่นอ่ะถูกไหมครับ
ครับฮะฮะ
คือเอ่อพวกเซลล์เงี้ยก็จะให้ลูกค้ากรอกรายละเอียดอะไรต่างๆ
ครับ
เอ่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็เอกสารต่างๆเช่นบัตรประชาชนสลิปเงินเดือน
อืม
ครับ
นะครับอะไรต่างๆเนี่ย สุดท้ายก็จะให้เราเซ็นเซ็นในเอกสารแอป
อ่าเซ็นชื่อลง ครับ
แล้วเสร็จแล้วพวก direct sale อะไรต่างๆพวกนี้เขาก็จะเอาแอปพวกนี้ส่ง
ครับ
ส่งให้กับสำนักงานใหญ่ในการอนุมัติสินเชื่อ
อืมครับผม
นะครับ แล้ว
อ๋อแสดงว่าอย่างที่ทนายไพโรจน์บอกว่าไปเซ็นที่ห้างนะครับหรือว่าไปเซ็นที่เคาน์เตอร์อะไรต่างๆ
อืมครับ อ่าครับ
ส่วนเขาอ่าส่วนเขาจะส่งไปที่สำนักงานใหญ่อะไรก็เป็นอีกที่หนึ่ง
อ่า อ่าครับ
นะครับแต่ว่าที่ทนายไพโรจน์อธิบายเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นสถานที่ทำสัญญา
อืม ใช่
ที่ลงลายมือชื่อจริงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่ลงใช่ที่ลงเลยมีชื่อจริงแต่ถาม
อ่าก็สามารถฟ้องที่ศาล
อืม
ที่ทำสัญญาได้ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่คือคือลักษณะแบบนี้คือสมมุติว่า สถาบันการเงินลงในชื่อจริงอ่ะแต่มันเป็นมันจะเป็นลักษณะของ
ครับ
อ่าเป็นอ่าเป็นคดีผู้บริโภค
ครับ
อ่าคดีผู้บริโภคเนี่ย เวลาสถาบันการเงินเนี่ยถึงแม้ว่าจะลง
ครับ
อ่าสินเชื่อลงอะไรต่างๆที่ไหนแล้วแต่เนี่ยเวลาที่ฟ้องจริงอ่ะ
ก็ต้องจำเลย
สถาบันการเงินก็จะฟ้องในส่วนของภูมิลำเนา
อ่าภูมิลำเนาของ
อ๋อภูมิลำเนาของ
อ่า
จำเลยนะ
จำเลยไป
ภูมิลำเนาจำเลยครับสมมุติว่าจำเลยอยู่เชียงใหม่นะครับ
โอเค
ครับ
มาทำมาทำสัญญาที่ปทุมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ สาขาที่ปทุมก็ส่งอนุมัติสินเชื่อที่กรุงเทพอย่างเงี้ยครับ
ครับครับแต่แต่ว่าคดีผบนี่ต้องเอาตามภูมิลำเนาของจำเลย
นะครับอ่า ใช่แต่ถ้าคดีผู้บริโภคเนี่ยในกรณี
นะ
ครับ
ที่เนี่ยจำเลยเนี้ย
ครับ
อ่าลูกค้าเนี่ยไม่ชำระหนี้
ครับ
สถาบันเงินก็จะฟ้องฟ้องตามภูมิลำเนาของจำเลย
อื
ครับ
ม
ก็คือภูมิลำเนายกตัวอย่างเช่นอยู่เชียงใหม่ก็คือฟ้องเชียงใหม่
ครับ ครับ โอเค
ครับ
แต่ทีนี้ผมเรียนถามนิดนึงว่าคดีเกี่ยวกับคดีผู้บริโภคเนี่ย คดีอะไรถึงเรียกว่าเป็นคดีผู้บริโภคบ้าง
อืมครับ
ครับเรียนถามทนายไพโรจน์หน่อย
อืม ครับ ก็เป็นคดีที่ลักษณะของว่าประกอบกิจการนะครับ มันก็จะมีการควบคุมของแบงก์ชาติ
ครับ
นะครับในส่วนของแบงก์ชาติในการควบคุม แล้วก็มีการควบคุมเรื่องอ่าสินเชื่ออะไรต่างๆเนี้ยดอกเบี้ยอะไรต่างๆ
ครับ
อันเนี้ยก็คือเป็นลักษณะของได้ผลตอบแทนจาก จากอัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
แต่พวกนี้ก็คือแล้วแต่เนี่ยก็จะมีการควบคุม
ครับ
ของของทางแบงก์ชาตินะครับเครื่องสถาบันการเงินอะไรต่างๆเนี่ย นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของว่าเป็นธุรกิจหรือการประกอบธุรกิจ ในการให้สินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ครับในส่วนของในส่วนลักษณะแบบนี้มากกว่า
อ๋อเป็นการประกอบธุรกิจ
อ่าแต่กับธุรกิจ
ในการให้สินเชื่อ
อ่า ให้สินเชื่อสถาบันการเงินให้บริการ
นะครับให้บริการ ครับ
ครับก็คือเป็นผู้ให้บริการ
ครับ
นะครับในเชิงเชิงธุรกิจเรื่องเรื่องสถาบันการเงิน
ยก แล้วยกตัวอย่างได้ไหมครับทนายไพโรจน์ยกตัวอย่างสักสักตัวอย่างหนึ่งว่าคดีประเภทไหนที่
อืม
เข้าข่ายว่าเป็นคดีผู้บริโภค
อืม
คดีประเภทอะไรบ้าง
ก็ ก็คือปัจจุบันนี้ก็คือสินเชื่อก็คือพวกบัตรเครดิต
อ๋อบัตรเครดิตนะครับหนึ่ง
อ่าบัตรเครดิตนะครับแล้วก็
ครับ
personal loan
Personal loan ครับก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล
อ่าครับ อ่าสินเชื่อบุคคลนะครับแล้วก็กู้ยืม
นะครับ กู้ยืมนะครับ
อ่ากู้ยืมก็คือ เราไปกู้สินเชื่อบ้าน
ครับ
อ่ากู้ยืมแล้วก็คือมีการจำนองกับสถาบันการเงิน
อ๋อกู้ยืมจำนองจำนำ
อ่า ครับ ครับแล้วก็ leasing
นะ leasing อ่า finance ใช่ไหมครับ
อ่า leasing พวก finance อะไรต่างๆเนี้ย
ครับ
ครับผม
แล้วก็มี finance เนี่ยก็คือพวกเช่าซื้อรถยนต์
อ่าครับผมเช่าชื่อรถยนต์
นะไม่ว่าจะเป็น รถอ่ากระบะรถเก๋งรถบรรทุกอะไรนี่ก็ถือว่าเป็นการเช่าซื้อหมดเลย
อ่าใช่ครับผม ใช่เช่าซื้อหมดครับ
อ๋อครับผมอันนี้ก็
ที่ที่เขาเขาเรียกภาษาของของศาลก็คือผบใช่ไหม
ครับ
อ่า
ครับผบ
พอบ
ผบคือ
พอ
คดีผบ
คือ ก็คือเป็นคดีผู้บริโภค
คดี
ครับ
อ่าเรียกว่าผบ
ผู้บริโภคย่อมาจากคดีผู้บริโภคนะครับ
อ่าผู้บริโภคครับ
นี่ก็
แต่กระบวนการหรือว่าการนำเสนออะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
ก็คือทางผู้บริโภคอ่ะก็จะก็จะได้เปรียบหน่อย
ครับ
หมายถึงว่า
ครับ
ไม่ไม่ได้ตามขั้นตอนอะไรอะไรที่แบบว่าตึงมากเกินไป
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีลูกความไม่เข้าใจทำไมมีพอพานจุดออ่านจุดผบจุดนี่อ่าอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่ง
อืม ครับ อ่า อ่าใช่ใช่ คือคือส่วนใหญ่คดีผู้บริโภคอ่ะศาล จะเน้นไกล่เกลี่ย
ครับ
ครับ
ไกล่เกลี่ยซะส่วนส่วนใหญ่
อืม
เอาเนี่ยเนี่ยผมกำลังจะเข้าประเด็นว่า สมมุติว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะ
ครับ
ถูกฟ้องคดีถูกหมายศาลมาถึงบ้านเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยวิธีการเริ่มแรกเนี่ยควรที่จะต้องทำไงควรที่จะต้องหนึ่งต้องอ่านรายละเอียด
อืม
สองติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ไหม
อืม
อืม
สมมติว่าศาลมีบอกว่า
ครับ อืมนัดไกล่เกลี่ย
ให้ร่วมไกล่เกลี่ยก่อนวัน
ครับ
ครับ
นัดอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
พอมาสองปุ๊บเอ๊ะจะเราจะต้องไปศาลไหม
อืม
เดี๋ยวนี้มีแบบ
อืม
คิว อาร์ code ด้วย
ใช่สามเราจะต้องมีทนายไหม
ครับ อืม
ครับ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเรียนถามพี่ทนายกฤษณะ
ครับผม
ว่า วิธีการเนี่ยสมมุติว่าท่านผู้ชมทางบ้านได้หมาย
ครับผม
หมายเรียกจากศาลแล้วเนี่ย
อืม
ฮะ
นะครับควรจะต้องปฏิบัติตนยังไงบ้างครับ
คือในลักษณะนี้นะครับการได้รับหมายเรียกเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งคือ ปิดหมาย
ครับ
กับเซ็นรับหมาย
ครับ
นะครับตอนนี้มีส่งทางไปรษณีย์ต่างหาก
ครับผม
นะครับทีนี้เนี่ยเวลาได้รับหมายโดยวิธีปิดหมายคือปิดไว้หน้าบ้านเลยเนี่ย
อืม
ครับ
บางครั้งเนี่ยเวลาเราจะต่อสู้คดีเราก็ต้อง ทำคำให้การ
ครับ
ยื่นนะครับถ้าปิดหมายเนี่ยปกติแล้วจะประมาณกี่วันในการยื่นคำให้การครับ
ครับ ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาปิดหมายเนี่ย
ครับ
ศาลก็จะให้ยื่นนะครับในส่วนของคำให้การอะ ระยะเวลาคือภายในสามสิบวัน
สามสิบวันนะครับ
อ่าให้
สิบวัน
ครับผม
ปิดหมาย
แต่
ครับ
นะครับ
ถ้าเราเซ็นรับเองก็คือสิบห้าวัน
ครับ อ่าสิบห้าวันแต่โดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย โดยทั่วไปนะครับเจ้าที่ทำหมายอะส่วนใหญ่ เขาก็จะปิดหมาย
ครับ
อ่าจะปิดหมายอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
เหตุผลก็คือ จะมีระยะเวลา
ครับ
ครับในการที่จะให้ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ย
มีเวลา
นะครับมีเวลาในการเตรียมตัวปรึกษาทนายความหรือว่าดูข้อจริงอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
เอาละเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะ
ครับแล้วส่วนใหญ่
<laughs> ลูกความถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่ศาลมาส่งหมาย
อืมครับ อ่า เราบอกว่าให้ปิดหมายเลยกัน
ให้ปิดหมายดีกว่า
อ่าดีกว่าเราเราจะไปเซ็นรับ
นะครับเพราะว่าจะได้มีเวลาใช่แล้วที่ทาง
อ่าอย่าไปเซ็นรับ
ครับ
ไปรษณีย์ล่ะครับทางไปรษณีย์
ครับ
ทางไปรษณีย์หมายมันมันจะเหมือนกับเซ็นรับไหมหรือว่ายังไง
ครับคือไปรษณีย์ใช่ไหม ครับ อ่า
ก็ลักษณะเดียวกันลักษณะ
คือ อ่าลักษณะ
ลักษณะเดียวกัน
เดียวกันก็คือสามสิบวัน
เดียวกัน
สามสิบวัน
ครับ
นะครับ
เหมือนกันครับ
สามสิบวันเพราะว่าถือ
อืม
ครับ
ว่าการส่งโดยวิธีอื่น
ครับผม
เออโดยวิธีครับ
นะครับ
เอาเป็นว่าก็แจ้งกับท่านผู้ชมนะครับว่าเทคนิคอย่างหนึ่งที่เราจะมีเวลาได้อ่านคำฟ้องแล้วก็มีการแก้คำให้การพยายามให้ปิดหมายนะครับอย่าเพิ่งไปเซ็นรับเราจะได้มีเวลานะครับแล้วก็รีบปรึกษาทนายความเดี๋ยวช่วงต่อไป
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งนะฮะช่วงนี้พักเบรกกันก่อน
ก็ ครับพักเบรกกันก่อนเดี๋ยวพบกันสักครู่นะครับ
ครับ
คนของสังคม เกิดมาเป็นคน ทุกคนต้องดิ้นรน แม้โลกจะสับสน ต้องทนสู้ชีวิต ปัญหาต้องฝ่าฟัน ยึดมั่นความถูกผิด มาไม่ยึดติ เพราะมันคือชีวิตคน คนของสังคม